วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัวแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่มันจะทำรูปภาพของเราให้เป็นอนิเมะที่มันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นกันใน Canva นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีวิธีการทำได้ยังไงตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับไป เพื่อนดูเนาะฝั่งซ้ายมืออันนี้จะเป็นภาพที่ เอ ไอ ของ Canva เขา generate ออกมานะฮะแล้วก็ฝั่งขวามือของผมก็จะเป็นภาพต้นฉบับนั่นเองเห็นไหมครับว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยขนาดไหนครับเพื่อนๆตามที่ความรู้สึกผมนะผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะครับเหมือนอยู่นะนี่เห็นไหมคล้ายๆคล้ายๆนี่จากที่เป็นภาพบนดอยฮิโคอาโนเนะกลายเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะฮะใกล้เคียงนะครับไม่เหมือนก็ใกล้เคียงแต่ว่าเขาโครง mood and tone อะไรมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้สามารถเอาไปเอ่อเล่นในโซเชียลมีเดียได้นะครับไปมาดูวิธีการทำกันว่ามันทำได้ยังไงมาตอนนี้ผมก็สร้างสไลด์ขึ้นมาใหม่ไอ้สร้างสไลด์เนี่ยผมคงไม่สอนแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะมันคงจะเป็นพื้นฐานที่หลายๆคนทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคนไหนที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วยังไม่เคยเขาเรียกว่ายังไม่เคยใช้ Canva เลยอะไรพวกนี้ก็เลยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เพราะว่าไอ้เจ้าตัว Canva เนี่ยผมเคยทำสอนเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานการใช้งานลงไปบ้างนะครับก็ลองไปย้อนดูนะครับเนาะอ่ะเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆก็สร้างเขาเรียกว่าสร้างงานขึ้นมาก่อนสักหนึ่งงานสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาสักหนึ่งอันก่อนนะครับแล้วทีเนี้ยเพื่อนๆมาตรงนี้ครับมาเลือกฝั่งซ้ายมือนี้เลยมันจะมีคำว่าแอปอยู่เห็นไหมนี่แอปแล้วให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Anime File นะครับมันจะเป็นรูปของเอ่อมันจะเป็นรูปผู้หญิงฮะผู้หญิงญี่ปุ่นหน้าเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะเนาะนี่เห็นไหมเป็นรูปผู้หญิงผมสีทองๆนะครับจากนั้นก็กดเข้าไปได้เลยเห็นไหมครับว่ามันก็จะขึ้นอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาให้แต่ว่าบางคนมันไม่ขึ้นเหมือนผมนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยเคยติดตั้งมาแล้วนะครับแต่ว่าของบางคนเนี่ยมันอาจจะขึ้นคำว่าเปิดอะไรพวกนี้ครับก็เพื่อนๆก็ให้กดติดตั้งไปให้เสร็จก่อนนะครับพอติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะฮะก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกคำว่า Choose File นะครับน่าจะออกเสียงใช่เนาะ Choose File อ่ะทีเนี้ยเอาภาพลูกเสือกันละกันอ่ะในนี้เอาภาพเอาภาพนี้เอาภาพนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัปโหลดไฟล์ให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะอ่าอัปโหลดอัปโหลดอ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่าอัปโหลดไฟล์ เอารูปนี้แล้วกันอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบกับเพื่อนๆดูว่ามันจะเหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกันขนาดไหนนะฮะอ่ะ ทีเนี้ยมาดูตรงที่ไอ้เจ้าแอป Anime File นะครับ อ่ะแป๊บนึงนะ เราก็เลือกไฟล์รูปภาพที่เราจะต้องการจะ เอ่อ เขาเรียกว่า เปลี่ยนให้มันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะของผมเอาไฟล์นี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราสักแป๊บนึงนะฮะ เจ้าตัว เอ ไอ ของ Canva เนี่ยความจริงแล้วมันทำได้หลากหลาย งานมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถไปลองโหลดมาลองโหลดมาติดตั้งแล้วก็ลองเล่นดูได้นะครับบางอันเนี่ยมันอาจจะเหมาะสมกับงานที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับนะรอแป๊บหนึ่งนะฮะนี่เห็นไหม โอ้ แป๊บหนึ่ง เหมือนไหมครับเพื่อนๆผมว่ามันก็ใกล้เคียงอยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยแต่ว่า mood and tone ลักษณะการถือกล้องอะไรพวกนี้มันใกล้เคียงอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยหล่อเหมือนกันเลย นี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูภาพที่สองกันผมสร้างกระดาษเปล่าขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอา เอาเป็นภาพลูกเสือกันละกันอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมเอาภาพลูกเสือ เวลาเราจะเอาภาพเข้าใส่ใน Canva นะครับเพื่อนๆจะต้องอัปโหลดไฟล์ทุกครั้งนะฮะ กดอัปโหลดแล้วก็เดี๋ยวผมเลือกเป็น อ่า รูปลูกเสือกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าไอ้อนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยมันมีลูกเสือไหมนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาภาพลูกเสือของผมใส่ไปก่อน อ่าจากนั้นนะครับผมก็มาตรงที่ แอปอ่านี่ Anime File ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับบางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอัปโหลดไฟล์เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามาคลิกตรงที่รูปภาพที่เราอยากจะทำให้มันเป็นอนิเมะเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าตรงนี้เลยเห็นไหมครับว่า Anime File and Replay Replace เนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปได้เลยนะฮะเราไม่ต้องไปกดชุดเอาเราไม่ต้องกดอัปโหลดเข้าเราไม่ต้องกดเอาภาพข้างนอกเข้ามาอีกเห็นไหม มันสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าภาพของเราที่เราอัปโหลดมาแล้วมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ ของผมอยากให้มันมีภาพเปรียบเทียบเนาะอยากให้ภาพนี้คงอยู่เนาะถ้าสมมติว่ากดผมกดไปที่ภาพผมแล้วผมไปกดตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นภาพอนิเมะไปเลยแต่ว่า โจทย์ของเราคือเราอยากให้ภาพตรงนี้มันยังคงอยู่เนาะอ่ะไปกดที่คูดชูดชูดไฟล์ชูดไฟล์อ่ะ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆไปเลือกตรงที่ อ่ะภาพนี้แล้วกัน นี่เราลองมาดูซิว่าการประมวลผลครั้งที่สองเนี่ยมันจะเหมือนกับครั้งแรกไหมนะครับ อ่าเราแป๊บนึงจะเร็วจะช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆอีกทีนึงเนาะบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยคือเน็ตช้ามันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะใช้เวลาในการประมวลผลนิดนึงนะฮะอ่ะ เออ ผมว่าภาพเมื่อกี้เหมือนกว่านะครับเพื่อนๆแต่ว่ามือมันดูจะกับหงิกหงิกงอเหมือนกับคนพิการเลยนะฮะนี่อันนี้ไอ้นี่แขนหายเอาใหม่เอาใหม่ เราลองกดเข้าไปตรงนี้แล้วเรากด Anime File and Replace นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเราเราลองให้ เอ ไอ มันประมวลผลดูอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะมันจะประมวลผล ตรงตามที่เรา เอ่อ ตามที่เราทำไปครั้งแรกไหมนะฮะ เดี๋ยวลองดู อ่า ภาพนี้นี่ใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆใกล้เคียงสุดๆละ นี่เห็นไหม นี่อันนี้ฝั่งขวาคือรูปผมอันนี้คือรูปอนิเมะแต่ว่าผมคงคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาคงไม่มี ชุดลูกเสือใส่มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่านี่เห็นไหมอ่ะทีนี้เรามาดูรูปที่สามเดี๋ยวผมลองเอารูปเป็นทางช้างเผือกกันละกันครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมอัปโหลดอัปโหลดรูปขึ้นไปก่อน อ่ามาตรงที่อัปโหลดนี่อัปโหลดไฟล์แล้วก็เอารูปผมที่ถ่ายทางช้างทางช้างเผือกขึ้นไปกันละกัน นี่ สวยๆอ่าเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นทางช้างเผือกที่ อ่าอันนี้เป็นไฟล์ภาพของกล้องน้องชายผมเองนะครับซึ่งไปถ่ายงานมาด้วยกันน้องถ่ายให้เป็นกล้อง full frame อ่ะทีนี้เรามาดูเจ้าตัวแอนิเมะกันว่ามันจะ generate ไฟล์ออกมาได้สวยขนาดไหนนะฮะ ไฟล์ไหนวะ อ่าน่าจะเป็นไฟล์นี้อ่าโอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับอ้าวมาแล้วโอ้ อันนี้รวดเร็วเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เออ อะไรครับ กิ้งก่าหมุน <laughs> นี่ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นภาพทางช้างเผือกที่ เอ ไอ มัน generate ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เป็นแนวของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับสวยไปอีกแบบนะครับสวยไปอีกแบบเดี๋ยวผมลองให้มัน อืม generate ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะ แก้ไขได้ตรงไหมนะครับเดี๋ยวเราลอง รอแป๊บนึงนะฮะ ปัจจุบันนะครับ เอ ไอ มันฉลาดขึ้นเนาะมันสามารถทำงานแทนมนุษย์เราได้หลายๆอย่างเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เอ่อทำงานวิดีโอการเขียนโปรแกรมต่างๆแม้กระทั่งการวาดภาพนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัวตามสถานการณ์เนี่ยอยู่ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันฉลาดนะฮะอ่ะ อืม อันนี้ใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เกือบนะฮะ เกือบจะเหมือนเลยนะครับเห็นไหมว่ามีเออเส้นภูเขาอะไรพวกนี้เรามีทางช้างเผือกแล้วก็มีคนอันนี้ของผมมี <laughs> แต่ว่าคนมันขึ้นมาสองแห่ง เราลองให้มัน generate ดูอีกทีหนึ่งไหมว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะเดี๋ยวผมลองดูก่อน นะเดี๋ยวผมลองให้มันคำนวณอีกครั้งนึง นะฮะ ปัจจุบันนะครับไอ้เจ้า เอ ไอ พวกนี้มันเข้ามาอยู่ในโปรแกรมในหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ตระกูล Adobe อะไรพวกนี้ Photoshop ไอ้พวก Premiere Pro Premiere Pro รุ่นใหม่ๆก็มีพวก เอ ไอ สามารถแก้ไขงานวิดีโอได้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม โอ้อันนี้เป็นภาพคู่เลยนะครับ อืม สวยไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆแนวไอ้เจ้าตัว อนิเมะไฟล์ตรงนี้ก็ generate ภาพออกมาได้ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม เอาไปลองเล่นได้นะครับก็เพื่อนๆสามารถเอาไปลองเล่นหรือว่าเอาไปลองสอนให้กับเด็กๆเล่นลองเล่นดูได้นะครับแล้วก็เอามาแชร์ทางโซเชียลมีเดียนะครับก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งใน Canva ที่เขาสามารถทำได้ก็แล้วกันนะครับก็หวังว่านะครับเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเพื่อนๆทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ